ท่านเจ้าคะ ฉันอยากจะให้นักเรียนเนี่ยเจ็ดร้อยกว่าคนเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ทั้งวัดเนี่ย ท่านอาจารย์ช่วยฉันได้ไหม แกก็ยืนนิ่งเพราะแกไม่เคยคิดว่าเขาจะมามอบสิทธิ์ให้อ่ะ พอนิ่งแล้ว แกก็บอก อย่างนี้ได้ไหมท่านอาจารย์ คือเราโบสถ์เนี่ยเปิดทุกวันมันไม่ได้หรอกแต่ว่าอาคารในห้องนี้ <coughs> ห้องข้างบนเนี่ยมันมีห้องหนึ่ง อาจารย์ไปช่วยจัดเป็นห้อง พระพุทธได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แกเริ่มแต่งตัวให้พระแล้ว แกจะเดิน ใส่อังสาขึ้นโรงเรียนได้ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาไปห่มจีวรก่อนฮะแต่งตัวแล้ว พระก็ห่มจีวรมาเรียบร้อยพาขึ้นไปในห้องนี้ท่านนึก ทำยังไงได้เป็นห้องพระนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหนครูไหนพนักงานมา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 ตามมันตามมามา ไปได้โต๊ะหมู่มาพระพุทธรูปแจกัน พรหมอะไรปูแป๊บเดียวไม่ถึงสองชั่วโมงห้องนั้นเป็นห้องสวยงามเลย ท่านอาจารย์คะ ขอทราบประมาณเราอาจารย์ช่วงไหนว่างได้อะ ถ้าทุกวันได้ดีถ้าไม่ทุกวันอาจารย์ก็ช่วยจัดหน่อยเถอะ จะมาให้ศีลเด็กวันไหนได้บ้าง เรียบร้อยเลยพระองค์นั้นถูกใช้ตลอดกาลนานเทิน นี่มันอยู่ที่ว่าคนคนนั้นมีสมองเป็นยังไง เห็นพวกเราก็เหมือนกันนะอย่าบอกโอ้โหพระที่มาจากวัดปัญญาเดินเป็นแถวเดี๋ยว ก็ให้เป็นแถวส่วนนู้นไม่เป็นแถวก็ดีแล้วไม่ต้องเป็นแถว ให้มีความรู้สึกเบิกบานในทุกเรื่องนะท่านอย่ายุ่งให้พระ โกรธโยมฉันไม่มาทำให้หรอกเนอะ ให้โอ้ยท่านเอ้ยวัดเรานะน่ารักมาก พระที่มาทั้งหมดก็คือพระเหมือนวัดเรานี่แหละ บางองค์ก็ สวดพ้นก็ได้บางองค์ก็ยังไม่ได้ เอาโฉนดมา คือชีวิตชาวพุทธต้องเป็นชีวิตชาวพุทธจริงๆนะ อย่าไปหลงศรัทธา อย่าไปหลงความเป็นเราเป็นของเรา ให้กว้าง จึงบอกว่าให้ทุกคนเข้าถึงยุค พระศรีอานะ พระศรีอานท่าน อย่าเป็นเราเป็นเขานะโอ้ยที่ สวนธรรมพระเรียบร้อย ขยันตื่นแต่เช้าถูพื้น ก็มีอาคารหลังเดียวแกก็ถูบ่อยนี่ <laughs> ลองลองเต็มวัดเองไปถูไหวเหรอ แกรักษาไว้ได้ก็ยังดีแล้ว ก็ขอให้เราได้เกิดความรู้สึกเป็น เมตตาจิตนะ ยุคพระศรีอานแล้วนะเนี่ยตอนนี้ยุคพระศรีอานไปตรงไหนโอ้ยน่ารักน่าชื่นใจ ฉันชอบหลวงพ่อปัญญาบอกตรงเป็นอุปัชฌาย์ด้วยแล้วก็ชอบจริงๆพระองค์หนึ่งแกไม่ค่อยเต็มบาตรอ่ะปวดแล้วฉันก็เกลียดแค้นแกทุกวันเลย เดินเดินหมาเดินสวนก็เตะตุ้ม <laughs> ทำไมเห็นกูแล้วมึงหนีทำไมวะ วะ แค้นใจเว้ย แต่หลวงพ่อไม่ อ้าวมาโกนหัวหน่อยวะ พระดีๆเยอะแยะทำไมหลวงพ่อไม่เรียกโกนหัวแล้วเรียกพระองค์นี้ไม่เป็นพระนะ เนี่ยเราไปจัดการเขาแล้วไอ้ตัวเองเป็นพระแต่ปาก เสียแล้ว โกนหัว บางวัน อ้าวไปโกนหัวหน่อยไม่มีเวลา ดูสิ ฉันรับไม่ได้เลย แต่ เด็กมาเตะฟุตบอลข้างโบสถ์ ชายคนอย่างเราไปเขากลัวเหรอ แต่อ้าวคุณไปดูดูเนอะข้างโบสถ์ไอ้เด็กมาเล่นอย่างนี้โบสถ์พังหมดไปถึงไหนใครมาอยู่ตรงนี้ใครทั้งหมดโอ้มันวิ่งหนีหัวทุกหัวสุดเลยเขาใช้เป็นน่ะ ให้เราว่าเก่งจริงแต่มันใช้อะไรไม่ได้หรอกมันทำได้เพียงบางเรื่องบางอย่าง หลวงพ่อดูทุกเรื่องเป็นความงามของวัดหมดเลยอะ ของเราดูเป็นสัดเป็นส่วนเพราะเรายังไม่เข้าถึงยุคพระศรีอาน งั้นกลับไปบ้านตอนนี้ก็เป็นเป็นยุคศรีอานนะ โลกขี้เกียจนอนตื่นสายก็ดีเลิกเลยนอนเถอะไม่วุ่นวาย <laughs> ไม่ต้องไปวุ่นวายกับเขานี่มึงนอนไม่รู้จักตื่น เกิดลูกแบบนี้กูจึงลำบาก <laughs> ใครเกิดอะกูเกิด <laughs> ให้ยุคพระศรีอานเกิดขึ้นคุ้มครองท่านนะ ชีวิตของท่านก็จะพบว่าหน้าตาสดใส ลงจากบ้านจึงไม่รู้จักกันว่าใครเป็นใครอ่ะ เพราะไม่เอาความเป็นกูเป็นของกูมาเอาแต่เรื่องของความเมตตาจิตมา เนี่ยเหมือนวันนี้เลี้ยงพระ ไม่ต้องไปยืนดูว่าพระตักของกูไหม <laughs> บางคน บางคนน่าสงสารจริงๆตักไม่ตัก ไม่ตักอ๋อกูเนี่ยขนาดทำบุญพระก็ไม่โปรดเลย เยอะเลยนะจิตที่ไม่ถึงยุคพระศรีอานเนี่ยมันพร้อมจะเติมให้กูทุกข์ตลอดเวลา เนี่ยมามาอย่างนี้นะแทนที่ว่าจะยิ้มแย้มแจ่มใสกับใครบางทีมานั่งนิ่ง แล้วผู้ที่ดูแลตรงนี้ไม่ทักเลยทีหลังกูไม่มาแล้วขนาดกับกูมันไม่คุย ไม่ใช่ เราต้องให้จิตเรานี่อิ่มนะท่านเหมือนดอกไม้ที่บานเต็มที่นะท่าน พร้อมที่ให้ แมลงมาเก็บความดีความงามไป ไม่ใช่ว่าเราจะต้องมาทำเราพร่องอย่าพร่องอ่ะท่านพร่องเมื่อไรทุกเมื่อนั้นอ่ะ ก็หวังว่าเราคงจะได้ ความดีความงาม ที่เกิดขึ้นจากแดนธรรมตรงนี้ โยมบุปผากับโยมสม สมชายได้ทำหน้าที่ เราได้เป็นผู้ช่วยกันเสริมเติมความงามให้เกิดขึ้นตรงนี้ อาคารหลังนี้ถ้าทำแล้ว ไม่มีพวกเราก็ไม่งามนะท่าน นั้นมีไว้นะฉันมาทุกทีก็ยังเจอคนเดิมๆไปนะ เจอคนใหม่ขึ้นมาบ้างวันนี้รู้สึกคนใหม่มากเนี่ย สงสัยมาเพราะว่าหัวใจมาอยู่แถวนี้ รู้ข่าวว่าเดินทางมาตั้งตั้งแต่ตีสี่ตีห้า วันนี้โดย ปกติที่วัดเนี่ยจะมีการฉลองพระ วันนี้ก็ฉลองพระทั้งสามรูปเนี่ย ไหนพระ สุ สุรเนตรอะ เตชะพโลนิมนต์ครับมานั่งตรงนี้ พระปิยวัฒน์ปัญญาสาโร นิมนต์ครับเอาอาสนะมาวางนั่งหน้าหลวงพ่อ พระ วะชวินชวินโรจน์อินทโชโตหันหน้าทางโลก มาสามรูป เนอ น่ารักทั้งนั้นแหละ แต่ว่ารักมากไม่ได้ อกหักอีกเพราะไม่กี่วันเขาสึก เราเข้าใจเราไอ้ถูกเธอแล้วจะถูก คุณพ่อคุณแม่ก็วันนี้มากันทุกคนไหมเนี่ย ในสุรเนตรพ่อแม่มาป่ะ มานะ ที่จริงหน้าทอดทิ้งคุณได้แล้ว <laughs> พระปิยวัฒน์อ่ะ ปิยปิยวัฒน์มาด้วยนะ อ่ามานั่นแหละ แล้วก็พระ ชวินโรจน์ มาป่ะ มาเหมือนกันนะ เฮ้คุณอยู่ที่นี้ต่อไปเถอะรับรองพ่อแม่จะมาหาคุณตลอดเลย แต่ถ้าคุณอยู่ที่บ้านพ่อแม่จะหนีเรื่อย <laughs> เช้าขึ้นมาก็ขอ เดี๋ยวจะให้ท่านพูดความรู้สึกไม่อ่าน เพราะตั้งแต่บวชอ่ะองค์แรกให้เรื่องบวช องค์ที่สองเรื่องมาอยู่ที่นี้ องค์ที่สามถ้าสึกไปเนี่ยคิดว่ามองเห็นทุกคนยังนึกถึงบุญคุณเขาเปล่า อ่ะ คุณเรื่องอะไร เรื่องบวชคุณ
เอาเรื่องที่สามครับ
เรื่องอยู่ที่นี้อ๋อคุณจะเรื่องที่สามเหรอ บ้าบ้าเปลี่ยนเรื่องเลยนะ เอา ถ้าสึกไปเนี่ยบางคนเนี่ยลืมคิดแม้กระทั่งคนที่เข้า มามีส่วนร่วมไม่ใช่ญาติพี่น้องหรอกอ้าวคนเรื่องที่สองเรื่องอะไร มาอยู่ที่นี้ โอเค